โอเค สวัสดีครับ วันนี้กับ Gozyuger ดูเสร็จแล้วมาคุยกับตอนที่ สิบแปด นะครับ การสืบสวนหาตัวคนร้ายของโกจูยูนิคอร์นนั่นเอง ต้องบอกว่าตอนนี้นี่เป็นตอนที่มีความแอบ dark อยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราคิดในเชิงตรรกะที่แบบเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะ ถ้าเกิดว่าตัดเรื่องการสืบสวนคดีแล้วก็ในมุมมองของความเป็นเด็กออกไปเนี่ย จะได้รู้เลยว่าตอนนี้เนี่ยมันมีประเด็นอะไรหลายอย่างที่ผมคิดว่า เอ้ย เขากล้าใส่มา
อืม อืม
ได้ยังไงเนาะ แต่อาจจะเพราะว่าผมอาจจะเป็นมองในมุมของผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้
อืม อืมใช่ใช่ใช่
อ่า ซึ่ง เอ่อ ต้องบอกว่าเรื่องเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาแบบทันทีทันควันเลย นั่นคือการพบร่างอันไร้วิญญาณของ อาร์ อี นะครับ ตัวหนึ่งนอนอยู่ที่ อ่า หน้าร้าน หน้าร้าน อ่า ของเหล่า Gozyuger เนาะ ซึ่งนำมาสู่การสืบคดีโดยนำโดย โนวัน อ่า โนวันแห่งการสืบสวนนะครับ ที่ใช้พลังของตัวเองในการปิดล้อมสถานที่ อ่า ปิดล้อมสถานที่ โดยเขาบอกว่า อ่า มันมีจุดพีคอย่างหนึ่งก็คือบอกว่าคนนอกอะเข้ามาได้ แต่ว่าคนในออกไม่ได้ ซึ่งซึ่งปกติถ้าเป็น
อ่าใช่
ปกติถ้าเป็นการสืบสวนเนี่ย มันควรจะคนนอกก็ออกไปเข้ามาไม่ได้ แต่ว่าแบบว่า เอ้ย นี่ที่ของเจ้าหน้าที่นะครับ อะไรอย่างเงี้ย แบบกั้นเทปเหลืองอะ แต่นี่คือแบบ อ่า จะเข้าก็เข้าได้ เพราะไอ้ ไอ้ตัวคุมาเดะนี่คือแบบมันพังหน้าต่างมาเลย พังหลังคาเข้ามา เออ บอกเลยว่าริวกิ
เออ
ริวกิไม่ปลื้มแบบ เอ้ย จ่ายมาเลยนะเว้ย แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย
เออ
อ่า แล้วก็ อ่า ในตอนนี้ก็เป็นการต่อสู้แบบ อ่า ระหว่างตัวโกจูยูนิคอร์นเนาะกับโกจูโพล่าในเรื่องของการ
สืบคดี
สืบสวนสืบสวน อ่าว่าใครคือคนร้ายที่ทำให้
เออ
อาร์ อี เนี่ยต้องชัตดาวน์ไปนั่นเอง
อืม
ผมชอบเป็นตอนที่เขามาสอบสวนนะ
อ่าอ่ามันมีมันมีตัวหนึ่งอ่ะแม่งสอบสวนได้ไอ้นี่ดิไอตัวไอตัวโกจูบูฟอ่ะ
อืม คือ คือที คือทีแรกอะผมคิดว่าเป็นไอ้นี่เว้ย คิดว่าไอ้ตัวโนวันอะมันจะแบบมาร่วมสืบสวนด้วย แต่จริงๆแล้วแบบมันเหมือนไม่มาช่วยอะ มันเหมือน <chuckles> มันเหมือนมายืนดูเฉยๆอะผมว่านะเออ
เออ
ซึ่งในเรื่องการสืบสวนเนี่ยก็จะแบบเหมือน เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ สืบแบบรายคนเลยเนาะก็เริ่มที่โกจูวุก่อนว่า
อืม
เอ้ย นายเนี่ยทำอะไรมาก่อนช่วงเช้า เออ เพราะว่ามันมีความเป็นไปได้ว่าคนร้ายอะอยู่ในหมู่พวกเรานี่แหละ เออ ไม่มีไม่มีคนอื่นแล้ว
อืม
โกจูวุก็บอกว่า อ๋อ เขียนใบสมัครงานอยู่ <chuckles> เขียน เขียนใบสมัครงานอยู่แล้วไอ้โกจูโพล่านี่ก็แบบ
เออ
เอ้ย นายรู้เปล่า ต้องเป็นนายแน่ๆ เพราะว่าหัว อาร์ อี เนี่ยมันมีค่า ถ้าเราถอดไปเราไปหลอมอ่ะ ได้เงินนะ นายตกงานอยู่ นาย เขาเรียกว่ามีแรงจูงใจ โกจูวูฟแบบฮะมันมีค่าขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ย
เออ เออ
อันนี้คือผมก็เพิ่งรู้นะมีค่า
แล้วแล้วแล้วไอตอนที่โกโจบูมันพูดคำเนี้ยแล้วมันตัดมันตัดซูมไปที่หน้าโกโจบูอะ <laughs> แล้วแบบ
เฮ้ยมันเอาจริงนะเว้ยดูหน้ามันเอาจริงนะเว้ยเฮ้ยมันมีค่าขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยมัน
เออ
ผมอึ้งกว่านั้นก็คือมันถอดไปหลอมได้ด้วยเหรอ
เออได้มั้ง
เอออันนี้อันนี้อึ้งอันนี้อึ้ง
มันน่าจะเป็นทองเป็นเงินอะไรแบบเนี้ย เออ
เออเว้ยอันนี้อันนี้อันนี้เหวอเหมือนกันนะเอาเฮ้ยมันมีค่าขนาดนั้นเลยเหรอมันถอดไปหลอมได้ด้วยโอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้ไอ้นี่ฉากก่อนฉากหลังวะที่ไอตัวแคนเนเลอร์มันมาวะมันมาหามันมาเจอศพลูกน้องที่
อ่ะ อ๋อยังยังยังมันมาตอนที่สอบปากคำเสร็จไปแล้วชุดหนึ่งอ่า
โอเค อ่าเออ
ส่วนคนที่สองนี่คืออปู่คินปู่บอกว่ากำลังอันนี้อยู่ผมแบบกำลังเต้นอยู่เออกำลังเต้นแล้วก็ฝึกปาลูกดอกอยู่ในห้องส่วนตัวอ่าแต่คุณยูนิคอร์นนี่ก็บอกว่าเอ้ยปู่ครับอ่าปู่รู้ไหมว่าไอ้ไอ้ไอ้ลูกดอกปู่เนี่ยมันใช้เป็นอาวุธสังหารได้ด้วยเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่ายังไม่ฟันธงนะเพราะปู่ยังไม่มีแรงจูงใจเมื่อเทียบกับโกจูวูฟเลยโกจูวูฟมีแรงจูงใจมากกว่าถึงแม้มันจะเพิ่งรู้ก็เถอะว่าหัว อาร์ อี มันมีเงินเออมันมันเปลี่ยนเป็นเงินได้
เออ
ส่วนพี่ไลออนเนี่ยเขาบอกว่ากำลังไลฟ์สดอยู่อ่าดูแฟนๆอยู่ไลฟ์สดอยู่แล้วโกจูโพล่านี่แบบว่าเฮ้ยผมไม่รู้นะอันนี้เป็นเป็น
อืม
message ที่ทิ้งไว้เปล่าเพราะว่าถ้าใครที่ตามดูช่องเราตั้งแต่แรกๆเนาะของตัว Gozyuger จะรู้ว่าผมเนี่ยระแวงไอ้ตัวนี้สุดละ ระแวงไอ้ตัวโกจูไลออนที่สุดแล้ว
อืม
แล้วตอนเนี้ยโกจูโพล่ามันยังพูดเองเลยว่ารอยยิ้มของ ไอตัวโกจูไลออนเนี่ยมันค่อนข้างมีเลสไนแอบแฝง
อืมเออ
เออเป็นรอยยิ้มที่ไม่ค่อยจริงใจอ่าเดี๋ยวนี้ค่อยว่ากันอีกทีนึงว่ามันจะยังไงนะไม่รู้เขาเปยเล่นๆหรือว่ากะจะเปยจริงจังอ่าทีนี้ระดับต่อไปนะครับเจ้าของร้านริวกินะโกจูชาดาโน่ก็บอกว่าแต่งเพลงอยู่แต่งเพลงสรรเสริญให้
เออ
อ่าท่านเซกาซอสนะลำดับที่แล้วห้าสิบห้ามั้งโหมันแต่งกี่บทวะเนี่ย
อืม มันมันมันคล้ายๆกันทุกบทเลยไม่ใช่เหรอวะมันแต่งไปเลย
เออ เออไม่ไม่รู้ไม่รู้แต่ตอนที่มันจะร้องให้ฟังนี่คืออะไรแบบเอ้ยไม่ต้องร้องหยุดหยุดหยุด stop อย่าร้องอย่าร้องไม่อยากฟังอะไรประมาณนี้
อืมอืม
นะแต่นี่คือแบบพอสอบปากคำชุดแรกไปเสร็จเนาะปู่คินเนี่ยอยู่ๆก็เกิด โอ้สติแตกขึ้นมาว่าเอ้ยต่อไปอาจจะเป็นฉันก็ได้ผมมาคิดว่าเอ๊ะเอ้ยปู่ปู่ไปทำอะไรใครไว้เปล่าแบบปู่มีอะไรกับ
ครับ
อาร์ อี ตัวเมื่อกี้เปล่าอะไรที่ที่นอนอยู่อะไรเงี้ยดูปู่ร้อนรนจังเลยอะไรเงี้ยแต่พอปู่แบบ เรียกว่าวิ่งออกไปจากห้องสอบสวน เรียบร้อยครับปู่ไปอีกคนแล้วไปเร็วมากเลยปู่
โดน เออ
แล้วพอปู่ไปก็นั่นแหละครับเข้ามาแล้วครับไฟแคนเดเลอร์อยู่ๆเขาก็ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วเขาก็อ่าทำการ ตั้งหิ้งบูชาให้กับลูกน้องเขาเพื่อการสวดส่งวิญญาณให้ไปสู่สุคติอันนี้เกร็ดเล็กๆน้อยๆเนาะผมได้ข่าวว่าจริงๆแล้ว ไอ้ธูปที่แคนเดเลอร์มันจุดอะจริงๆแล้วมีแค่ดอกสองดอกอะมันเป็นอารมณ์แบบเหมือนก็จุดว่าญี่ปุ่นปกติอะคนญี่ปุ่นเวลาเขาจุดธูปมันจะไม่ไม่กี่ดอกหรอกแต่ว่า
อืม อืม
นักแสดงที่เขาแสดงเป็นไฟแคนเดเลอร์อะเขารู้สึกว่า ไอ้แค่ไม่กี่ดอกอะ มัน มันสานสัมพันธ์เขากับลูกน้องได้ไม่ดีพอ แกเลยเอานี่เลยครับ จุดไปกำมือแล้วปักเลย
อืม
บอกเลยว่าทางทีมงานกับกองถ่ายทั้งหมดเนี่ยเหม็นควันกันเต็มที่นะครับ
อืม
เพราะแกเล่นปักทั้งกออะ
อืม
เออ อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่า อ่า เขากับตัวลูกน้องเนี่ย อาร์ อี เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะแนบ แนบแน่นเนาะ เพราะมัน มันมันให้เห็นมาหลายตอนแล้วแหละ
อืม อืม
ว่าเขาเนี่ยกับลูกน้องเนี่ยคือแบบสนิทกันมาก ติดแค่
อืม
ลูกน้อง อาร์ อี ส่วนใหญ่อะมันจะบทน้อย <chuckles> มันเลยเราไม่ค่อยได้เห็นเท่าไร
เออ
แค่นั้นเอง
เออประมาณนั้นประมาณนั้น
อา นี่ก็เสีย เสียดายอยู่ เสียดายอยู่ ทีนี้พอ ทีแรกก็คิดว่าเป็นไอ้นี่แหละ Fire Candler เพราะว่ามันปรากฏตัวหลังปู่คินเดี้ยงเรียบร้อยแล้ว มันจังหวะมันเหมาะเหม็ง พอดีเกินไป พอดีเกินไป แต่แบบ เอ๊ย ต้องมาลากมาสอบสวนสักหน่อยสิ อา โดยที่ ไอ้คนลากไปสอบสวนอะ กับไอ้ Fire Candler อะเข้าไปในห้องกัน สอง คนใช่ไหม รู้สึกเป็นตัว Ryuki มั้ง เออ ที่เข้าไปกับ Candler สอง คนอะ สักพักก็มีเสียง เอื้อ อ้าว ไปอีกแล้ว สอง อยู่ในห้องสอบสวนด้วยเออ
อืม
ก็เลยเกิดคำถามว่า อ้าว เฮ้ย เราทุกคนเนี่ยก็อยู่นี่กันหมด แล้วใครทำล่ะเฮ้ย เออ
อืมใช
ผมว่าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบค่อน
่
ค่อน ค่อนข้างจะฮา แล้วก็อันนี้ลึกลับใช้ได้ดี เออ ตอนนี้ผมชอบ ตอนนี้ผมชอบ ทีนี้ก็ มี อ่า รายต่อไป นั่นก็คือโกจูวูฟกับโกจูเลโอที่เขากำลังคิดกันอยู่
ดื่ม
เอ้ย ใครเป็นคนร้ายนะ กำลังนั่งอยู่ที่บาร์เนาะ แล้วก็ดื่มกาแฟ
อืม
ซึ่ง มัง มังมียาปิด เรียบร้อยเลยครับ
เออ
ไปแล้วครับ เดี้ยงไปอีกสองแบบ โอ้ ไปเก็บเร็วมากเลย แบบมันเล่นงานกันเร็ว
เออ
นี่ นี่ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่กระบวนการนี้จบเห่เลยเปล่าเนี่ย
แล้ว แล้วแล้วมันตุยจริงเลยด้วยนะมันเหมือนแบบมันไม่มีลมหายใจด้วยอ่ะ
เออ มัน มันตุยจริงเลยแบบ มัน มัน มันหงายไปเลยอะ โอ้โฮ ทุกคนคือแบบ เอา งงอะ งงว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่อ๋อเดี๋ยวก่อนนะมันมีนี่ด้วย
เออ
Dying Message อะที่เป็นตัวเลขอะเลขเอ่อเจ็ดสามหรืออะไรสักอย่างอะที่มันแปลว่าคูมะ
เออเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองเออ
เออที่มัน
เจ็ดสิบสอง ที่ ที่ อ่า รู้สึกว่ามันเป็นตัวเลขนั่นแหละ แต่ว่ามัน มัน มันเป็นตัวอักษร
ญี่ปุ่น
มันเป็นตัวเลขที่ ที่หน้าตาคล้ายตัวอักษรญี่ปุ่น ซึ่งแปลว่า คุมะ เออที่
ใช่
ไม่ น่าเป็นตัว Ryuki มั้งที่ทิ้งไว้ให้ แล้วแบบ เฮ้ย นี่มัน Dying Message อย่างงั้นเหรอ คุมะหันไปมองเลย
เออ
เพราะว่าไอ้ ไอ้ ไอ้ Kumade เนี่ยมันน่าสงสัยจริง ๆเพราะว่าอยู่
ใช่
ๆ มันก็ปรากฏตัวขึ้นมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย
ใช่ใช่ใช่
เออ เฮ้ยแต่มันมีอันหนึ่งที่เรามองข้ามไปเนาะ
จริงตอน
สำหรับตัว Kumade ตอนที่ Kumade ไปปรากฏตัวขึ้นมา มันถล่มหลังคาลงมาเนาะเออ
ใช่
แต่ว่า มันจะมีอยู่ตัวละครหนึ่งที่มากับ Kumade ตลอดเวลา แต่มันไม่ได้มาจากหลังคาเหมือนกันเว้ย มันมาจากใต้โต๊ะ
เออ
อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมเหวอเหมือนกันตอน ตอนที่เฉลยอะแบบ เออ เออว่ะ อันนี้ อันนี้มองข้าม อันนี้มองข้ามไป
ใช่
นั่นก็คือ ไอ้ตัวแบคุมะนั่นเอง
เออคุมะเหมือนกันไง
เออ
เออ
ใช่ ตัวแบคุมะ ซึ่งทุกอย่างก็เฉลยว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย ไอ้คนที่มันก่อคดีทั้งหมดเนี่ย มันคือ ไอ้ตัวแบคุมะนั่นแหละ เพราะว่าเราไปเห็นรอยเท้าเนาะ เออ รอยเท้า ตัว ของเล่นนี่แหละ แต่มันมีรอยเท้านะ อยู่ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ถาด ถาดขนมอะ เออ
อืม
ไอ้ข้าง ๆ ขวดยาพิษ แล้วมันก็มีรอยนิ้วมือด้วย อันนั่นแน่ บอกเลยว่าเป็นแบคุมะ ผมชอบไปตอนที่มันไอ้นี่ให้มากเลยอะ ที่มันแบบมีฉากย้อนให้ดูว่าแบคุมะมันทำยังไงอะ เริ่มจากเอามีดไปแทง อาร์ อี อะ
ก็มัน
แบบเฮ้ย
มันเอาจริงเอาจัง
เฮ้ยเขากล้า เขา เออ มันจริงจังนะ แล้วผมแบบ เฮ้ย เขา เขา เขากล้าเอามีดแบบนั้นมาแทงแบบ ให้เห็นเลยนะเว้ย แบบ เฮ้ย ไม่กลัวเด็กมันทำตามเหรอวะ แบบอันตรายอยู่เหมือนกันนะ ผมมองแบบนั้นนะ
มัน มันมันมีตัวหนึ่งมีเลือดจริงด้วยนะเป็นแดงๆมันไม่ได้แบบเลือดทั่วบอกแต่มันเห็นตรงปากหน่อยๆอ่ะเออ
เออ เริ่มจากเอา เอามีดเนี่ยไปจิ้ม อาร์ อี ก่อนให้เกิดสถานการณ์เนาะ
อืม
แล้วพอทุกคนมารวมตัวกันเนี่ย ในขณะที่คุมาเดะมันลงมาจากเพดาน เออ พังถล่มลงมาเลย ไอ้ตัวแบคุมะมันอยู่ในสถานที่เกิดเหตุอยู่แล้วเว้ย มันก็โผล่มาจากใต้โต๊ะ แต่ไม่มีใครสังเกต เออไม่มีใครสังเกต
อืม
แล้วมันก็ลงมือเข้าไปโจมตีพวกไอ้นี่ อ่า ตอนแรกเล่นปูคินก่อน อา
อืม
เล่นปูคินก่อน จากนั้นก็ไปเล่นไอ้นี่ ไอ้ไฟแคนเดเลอร์กับไอ้ตัวริวกิเนาะ ตามด้วยวางยา ไอ้เจ้า
เออ
วูฟกับไลออน โอ้โฮ แบบ แบบแกทำทุกอย่างเลยแบบ โอ้โฮ ขนาดนี้เลยเหรอวะ มันร้ายกว่าที่เราคิดไว้เยอะ ไอ้ ไอ้หุ่นกระป๋องตัวนี้
ใช
ซึ่ง่ มันมีการเฉลยนะว่า เมื่อก่อนน่ะไอ้ตัวแบคุมะมันเป็นแค่ของเล่นธรรมดาเนี่ยแหละเนาะ เออ แต่ว่ามันได้รับพลังของตัวคุมาเดะ ทำให้มันเป็นของเล่นที่มีชีวิต มันเลยจะแบบ เขาเรียกอะไรอะ อยากตอบแทน
อืม
เออ อยากตอบแทนแบบ เฮ้ย คนพวกนี้มาขวางคุณ อะไรอย่างงี้ งั้นผมจะจัดการ เขี่ย พวกมันให้พ้นทางคุณเอง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โฮ ก็ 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 ก็ชนเหวออยู่เหมือนกันนะ กับ กับสิ่งที่มันทำอะ
อืม
เพราะว่าปกติมัน
อืม
เราไม่ค่อยเจอแบบนี้ในขบวนการเซนไตสักเท่าไรเนาะ
มันคือถ้าอย่างเรื่องอื่นมันอารมณ์แบบกลั่นแกล้งเฉยๆไงอันนี้มันมันเก็บเลยมันมันเก็บเลย
อืม คือ คือทีแรกที่เฉลยอะ ผมยังคิดอยู่ในใจนะ เอ๊ะ หรือว่านี่มันคือการทวงหนี้เปล่า แบบไอ้พวกนี้มันก็บัง ถ้าเราสังเกตอะ ไอ้พวกนี้มันติดหนี้ไอ้คุมาเดะหลายทีแล้วนะ แบบว่าไม่จ่ายอะ ฉีกตลอดอะ
อืม อืม
เออไอ้ไบคุมะมันอาจจะแบบ เฮ้ย ไม่จ่ายอะ งั้นตายเสีย อะไรงี้เปล่า เออ
อืม
เออ ทวงหนี้มหาโหดไง
อืมอืม
แต่ว่า ณ จุดเนี้ยมันทิ้ง เมสเซจ อันหนึ่งเอาไว้ ซึ่งผมจะขอ flashback กลับไปนิดหนึ่ง มันจะมีฉากที่ตัวของกูเดเบิร์นไปพบกับตัวเทกาซอส ซึ่งตัวเทกาซอสเนี่ยก็พยายามที่จะบอกกับกูเดเบิร์นว่าไอ้คุมาเดะเนี่ยอย่าไปเชื่อใจมันมาก
อืม
เออ มันเป็นคนที่ค่อนข้างน่าสงสัย แล้วก็เป็นชายที่ห้ามประมาทโดยเด็ดขาด อะไรอย่างเงี้ย แต่กูเดเบิร์นคือแบบ โอ้ ไม่ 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 พี่เขาดีกับผม ตามเขาอะไรแบบเนี้ย
อืม
ซึ่งพอไอ้แบคุมะมันก็แบบนะ มันก็พูดแบบเนี้ยว่า เออ แบบเขาให้ชีวิตผม ผมจะติดตามเขาไปทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย เออ
อืมอืม
ผมบอกได้เลยว่า คือตอนเนี้ยผมเริ่ม ผมเริ่มคิดในใจแล้วว่า หรือทฤษฎีที่เราเคยพูดในคลิปก่อนๆที่แบบทฤษฎีสุดดาร์กของเรานะครับ ก็คือมันคือการล้างสมองคาราเทีย หรือมันจะเป็นจริงวะ
เฮ้ยมัน มันอาจจะไม่ขนาดนั้นหรอก มันเป็นเซนไตนะดูได้ทุกเพศทุกวัยอะไรเงี้ย
ก็ ก็ก็
เออ
ก็ใช่อ่ะ แต่ แต่ แต่ดูดิ คืออย่างกูเนเบิร์นอ่ะ มัน มันเพิ่งเกิดไง ครอบครัวไม่รัก ครอบครัวมีปัญหา มันก็โดนล้างสมองดึงตัวมาง่ายอยู่แล้ว อย่างไอ้แบคุมะเนี่ยดูมันทำดิ เออ คืออารมณ์แบบเหมือน ไอ้ ไอ้คุมาเดะมันก็ไม่ได้สอนไม่ได้อะไรอ่ะ มันแค่แบบเหมือนหาคนติดตามเฉยๆอ่ะ ตัวโกจูยูนิคอร์นยังบอกเลยว่านายนี่แบบเป็นผู้นำที่แบบไม่ได้เรื่องเลยอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าน้องนายแต่ละคนนี่คือแบบดูดิ แม่ง โอ้โห มันเล่นแบบ เฮ้ย มันเชือดคนทิ้งเลยนะเว้ย
ประมาณ
บางคนไม่เกี่ยวข้องอย่าง อาร์ อี เนี่ย มันยังจะ มันยังเก็บได้เลยนะ แบบ โอ้โห มันโหดใช้ได้เหมือนกันเนี่ย
ใช่มันมันเก็บ
แถมทิ้ง
เก็บทุกคนอะ
แถมมันไม่ได้นี่ด้วยนะ แบบไม่ได้มีการลงโทษ ไม่ได้มีการพูดถึงด้วย มันทิ้งประเด็นนี้ออกไปเฉยๆเลย
อืมแล้วแล้วก็ ไอ ไอตัวโนวันเรื่องนี้ไอตอนเนี้ยเท่นะเอาจริง มันดูแบบมีมีแบบ
อาใช่ๆ เฮ้ยผมชอบในการที่มันแฝงไอ้นี่มาว่ะ หมายถึงว่าตัว ตอน ตอนที่มันออกแบบอะนะ ตัวออกแบบอะมีการแฝงใน
อืมมีมี
message ว่า เออ ว่าตัวโนบันตัวเนี้ยมันเป็นใครอะ
อืม
เออ อันนี้ก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน เพราะตอนแรกผมคิดอยู่ว่า พอมาเฉลยคนร้ายแล้วเนี่ย แล้วโนวันมันก็แบบ โอ้ รู้ตัวคนร้ายแล้วนะครับ ผมจะปลดผนึกบ้านนี้ให้ อะไรอย่างเงี้ย แบบ อ้าว แล้วเอ็งมาทำไมวะตอนเนี้ย เออ แบบมันดูบทมีน้อยมากเลยอย่างเงี้ย
อืม
เออ แต่พอตอนสุดท้ายก็ อ๋อ มันก็มีการแบบว่ามีเฉลยปมเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวมันเองอะเนาะว่า เออ ร่างกายมันก็มีการทิ้ง dying message ไว้เป็นการออกแบบอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่มีประโยคนึงที่ผมชอบ
อืม
ตัวโคจูนิคอนที่ที่เธอพูดไว้อะ เธอพูดประมาณว่าไอ้การไล่ต้อนคนร้ายเนี่ย แบบการไล่ต้อนมากๆแบบเนี้ย มันก็ไม่ต่างจากอะไรจากที่เราทำให้คนร้ายมันกลายเป็นเหยื่อซะเองอะไรประมาณเนี้ย เออ ผมก็แบบเออ มันก็เป็นเรื่องจริงของการสืบสวนเนาะแบบบางทีมันก็
อืม อืม
เรียกว่าเป็นอะไร มนุษยธรรมอ่ะ
อืม
อืม บางทีมันต้องแบบ ก็เรารู้ว่าเป็นคนร้ายอ่ะ แต่มันก็ไม่ควรจะแบบไปไล่ต้อนขนาดนั้น ยิ่งด้วยอย่างไอ้แบงคุมาเดเออจะไปกดดันอะไรมากก็ไม่
อืม
ไม่ค่อยได้เนาะ นี่เป็นเซน
ใช่
ด้วย
เดี๋ยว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 มันข้างมายิงเลเซอร์ใส่ละ
เออ เออ เลเซอร์มันแรงอะ โอ้ย มันทำได้ถึงขนาดมันมียาพิษ
ใช่
มันไปเอามีดจากไหนก็ไม่รู้อะ มันทำได้ขนาดนั้น
เออ
จริงๆอะ เออ บอกเลยว่าเป็น เป็นอะไรที่ชวนผมเหวอที่สุดแล้วแบบ ทีแรกผมนึกว่ามันจะ เอ่อ มันก็ตลกแหละตอนเนี้ยนะ แต่ว่าพอเฉลยความจริงแล้วก็พอคิดในมุมมองของตรรกะของผู้ใหญ่อะ ก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะ แบบโอ้โหมันขนาดนั้นเลยว่าชวนเหวอใช้ได้เหมือนกัน อ่า
อืม
แต่ผมก็ชอบในการที่แบบเทคซอสก็จะพยายามบอกทั้งกูบอกกูเกไอ้กูเดเบิร์นอะว่าเอ้ยอย่าไปเชื่อใจตัวคุมาเดะให้มากนัก เออชายคนนั้นเนี่ยไม่ใช่อย่างที่นายคิดนะอะไรอย่างเงี้ยบวกกับทฤษฎีที่เราเคยบอกว่าไอ้คุมาเดะนี่แบบว่า มันค่อนข้างจะอยากให้คนมาบูชามันอะนึกออกป่ะต้องการแบบเป็นลูกพี่คนอื่นเขาไอ้เนี่ยแต่ว่ามันไม่ค่อยสอนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทำให้
เออ
ก็ลูกน้องไปทำอะไรก็อย่างที่เห็นน่ะก็เป็นเรื่องใช้ได้อยู่
อืม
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 นี่ Gudeburn ก็แบบ โอ้ ไม่ ๆ ผม ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
คุณเขาบอกอะไรนะ ผม ผมไม่ได้อยากจะเกิดมา อะไรเงี้ย เออ ผมไม่ได้อยากเกิดมาเสียหน่อย สอน <chuckles> นี่แบบ โอ้โฮ นี่มันฉากพ่อลูกตีกันชัด ๆ เออ แต่พอออกมาเนาะ
เออ
ออกมาจากโลกนู้นก็แบบ ไอ้ กุ ไอ้ Gude ไอ้ Kumade ยังบอกเลยว่า เฮ้ย นี่มันพ่อลูกทะเลาะกันอย่างงั้นเหรอ อะไรอย่างงี้ แต่แบบ โอ้ เดี๋ยวไอ้นี่เลย อ่า ช่วย ๆ ไอ้ ไปแปลงร่างโชว์ แล้วก็แบบไปสู้กับตัว Tiger Sword Black นะครับ โอ้โฮ เป็นฉาก เขาเรียกว่าเป็นฉากการต่อสู้ด้วยความเร็วเนาะ เออ ตัวคุมะ
อืม
ไอ้ตัว Bear Kuma นี่ก็ขยายร่างเป็นเหมือน
อืม
เรียกอะไรดีอะ เป็นรถไหมเหมือนรถเนาะ
รถรถคานรถคล้ายๆรถม้าแต่แต่ไม่ใช่ม้าเออ
เออ อา ใช่ ๆ ๆ แล้วก็ไป อ่า วิ่งแข่ง ไม่เชิงวิ่งแข่งหรอก มันก็สู้กันด้วยความเร็วอะแหละ เออ
อืม
ท้ายนี่ก็ เอ่อ เขาเรียกว่า <tsk> ก็เกือบจะรู้ผลแล้ว จนกระทั่งมีเซอร์ไพรส์ตอนท้ายนะครับ ก็คือ Daizyujin สีดำที่เขาเรียกว่า ผสม มีทั้ง Daizyujin มีทั้ง Gaoking Engine O แล้วก็ Shinken O โอ้โฮแบบมัน
อืม
อื้อฮือรวมแบบ
โอ้ mix and match
ใช่ มันถามว่าสวยไหม ก็ ก็ ก็ไม่หรอก เพราะว่ามันไม่ได้มาสีดำล้วน ไง
ใช่ใช่มัน
มันจะเอา มันจะเอาแบบแขนตัวนี้มาใส่นิดหนึ่ง
มัน
แขน ขาตัวนี้มาใส่หน่อย อะไรอย่างเงี้ย
มัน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 ไม่มันไม่ย้อมหมดอะมามันมาเป็นสีอะ
ด้วย
เออ
อืม
เอ้แต่แต่ผมขัดใจนิดนึงว่าตรงแขนกาโอชาร์ผมจำได้ในกาโอเรนเจอร์มันไม่มีมือไม่ใช่เหรอวะมันจะเป็นปากฉลามงาบไม่ใช่เหรอ ทำไมมีมือโผล่อะ
เออ ๆมันจะเป็นป มัน มัน มันจะมีมืออยู่เล็ก ๆ อยู่ข้างในอะ เพื่อจะจับดาบอะ
เอาเหรอ
แต่ปกติแล้วมันจะเป็นไอ้นี่ มันจะเป็นฉลามงาบอะ
มันจะ
ใช่ ๆ มันจะเป็นปากฉลามงาบไว้
ใช่
แต่ข้างในจะเป็นมือเล็ก ๆ แต่อันเนี้ยคือไม่รู้สิ
มันเห็นเลย เออ
เออ มันเห็นเป็นมืออันเบ้อเริ่ม เลย
เออเพราะว่าปกติของเกาชาร์กเราจะไม่เห็นมือไงมันจะเห็นแค่เป็นฉลามแต่เนี้ยแม่งเห็นเป็นมือเบลเลอร์เลย เออ
เออ โอะ เออ แบบ อันนี้อาจจะเป็นการขายแบบ อ่า แบบ Bandai นะครับ เออ ไม่รู้ทำออกมาขายเปล่านะ ไม่รู้ใครจะอยากซื้อ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไรอะนะ
อืม มันมันต้องย้อมสีด้วยอ่ะมันจะได้เข้าอ่ะมันมันดันไม่ย้อม
เออ ใช่ ๆถ้า ถ้ามัน ถ้ามันรุ สงสัยเขากลัวแบบมองไม่ออกมั้งว่า คือ อันนี้คือแบบรวมหลายร่างแล้ว ถ้าเป็นสีดำทองทั้ง ทั้งตัวเนี่ยอาจจะมองไม่ออกก็ได้
เออ
เออ มั้งนะแต่ผมว่าไม่เวิร์กว่ะ
ถ้างั้น
<chuckles> ไม่เวิร์ก
ถ้าถ้างั้น ถ้างั้นร่างหลักมึงทำเป็นสีสีปกติได้ไหมเนี่ยแต่ยูจินเนี่ย แล้วค่อยใส่สีแบบนี้มา
เออ เนาะ ถ้ามาเป็น Daizyujin แบบร่าง
อืม
ร่างสีปกติอะ แล้วแบบเปลี่ยนแขน อะไรงั้นน่ะ เออ ผมว่า ผมว่าจะเข้ากว่า แต่นี่คือแบบตัวมันดำ
อืม
แล้วแขนมันเป็นสีฟ้า สีแดง อะไรเงี้ย มันแปลก ๆ ว่ะ
คงอาจจะสื่อว่าตัวสีดำเป็นหุ่นโกงด้วยเหรอมั้งเออเพราะว่าถ้าไดจูจินสีแดงมันจะเป็นหุ่นดีอะไรเงี้ยแต่เพียงแค่แบบพอมัน
อืม
mix and match แล้วสีมันไม่สีมันไม่ไปด้วยกันอ่ะเออ
เออ เฮ้ย แต่ แต่ตัว Kumade มันก็รู้จักนะ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ Daizyujin ที่ฉันรู้จักนี่ อะไรประมาณนี้ก็อยากจะ
โอ้ดังได
เออ อยากรู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่ มันน่าจะเคยร่วมรบกันมาก่อนแหละมั้ง เออ สงครามครั้งก่อนนู้นน่ะ เออ แต่แบบมันจะ
อืม
ช มันจะแบบมีความสัมพันธ์กันแบบไหน อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกัน ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ
อืม
เออ
แล้วก็ตัวอย่างต่อไป อ่ะโกโกจูเลสเขาแบบมีแฟนไม่รู้แฟนจริงหรือเปล่ามันเปรยไปเฉย เออมีคู่เดท
ใช่ๆบอกเฮ้ยอันนี้ก็น่าสนใจเป็นพล็อตที่น่าสนใจเหมือนกันว่ามันจะไปทำอีท่าไหนนะเพราะว่าเขาเท่าที่ผมเห็นภาพตัวอย่างมาไอ้พวกเพื่อนๆทั้งหลายเนี่ยก็แบบโอ้ไปตามชิดแบบอื้อฮือไม่รู้ไปตาม เขาเรียกอะไรให้กำลังใจหรือหรือไปตามทำอะไรก็ไม่รู้อะเออแต่แบบ
เออ
ฮาดีเหมือนกันเพราะว่าความสัมเขาเรียกอะไรนะความสัมพันธ์ของไอ้กลุ่มเนี่ยมันมันมักจะชอบมองว่าไอ้ไอ้สีแดงเนี่ยเป็นหมาจริงๆอะเป็นหมาของกลุ่มอะ
ไม่เอา มัน เออ เออไม่เอาโกจูนิคอนไปเลยวะ high class ไปเลย <laughs> เอีย high class เกินอ๋อ
เออว่ะ
เลือ
High class ไปเลย
โกจูเลสมันตกงานไงมันไม่มันไม่ high class พอ เออ
อ๋อๆเฮ้ยเฮ้ยแต่ตัว Kumade นี่เขาก็เสียคะแนนกับ Goju Unicorn ไปแล้วนะเพราะตอนแรกเหมือนเธอจะชื่นชมว่าแบบเฮ้ยเธอก็ High class แล้วมีเงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนนี้คือแบบไปดูถูกเธอไง
ใช่ ใช่
นักสืบแบบ
ตอกต่อย
โอ๊ยโหลยเออต๊อกต๋อยยาจกโหลยถ้วยอะไรอย่างงี้เจอแบบโอ้ discredit เรียบร้อยแล้วคุณ ไม่ได้เข้าตาฉันอีกต่อไปไม่ High class เลยสู้ฉันไม่ได้หรอกอะไรอย่างงี้ซึ่งเอาจริงๆตอนนี้มันก็แพ้นะแพ้ในการดวลนะ
อืม อืม ใช่ใช่แพ้แต่ว่านี่น่าสนใจอีกมันมีหุ่นประกอบร่างสองตัวของโกโกเดเบิร์นกับไอเทกาซอสอ่ะเออแล้ว
เออรวมพลังพ่อลูก
อืมมันน่าจะรวมกันเฉพาะกิจเฉยๆแหละ <laughs> ทรงเนี้ย
เอออันนี้อยากรู้เหมือนกันว่า ไอ้ตัว Kumade เนี่ยถ้ามันต้องมาขับหุ่นร่วมกับคนอื่นๆใน Gozyuger เนี่ยมันจะเป็นยังไงวะเดี๋ยวจะรอดูเออน่าจะน่าจะมีความฮาอยู่อยากเห็นเหมือนกัน
อืมอืมแต่อยากรู้มากกว่าใครคนขับไอ้ไอ้นั่นอ่ะไอ้หุ่นนั่นอ่ะหุ่นเอ่อชื่ออะไรไดจูจินอ่ะเออ
นะครับ ไฟแคนเดิลเปล่าเอ๊ยไม่ใช่สิ
ให้เดา
Fire Candle มันน่าจะนอนอยู่น่าจะนอนอยู่ที่ร้าน
เออ มันมันน่าจะไปฉลองกับเพื่อนมันเปล่าเออน่าจะคนพี่แหละให้เดานะให้เดา
พี่เปล่า เออ Garudo อะน่าจะ Garudo หรือไม่ก็ไม่ไม่มีใครขับหรอกอืมอาจจะมาแบบเป็น
หุ่นมาเอง
No one หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้
เออ เออ ก็รอดูรอดู
ครับผมอะก็ตอนนี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันอีกทีในตอนหน้านะครับตอนที่สิบเก้าวันนี้ผม Head อูไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ